นักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ก่อนอื่นสิ่งที่เรียนจะต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยของชั้นป.4 ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 88 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 14 คำขวัญเตือนใจให้ทำความดีค่ะ ในหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3ให้นักเรียนเลือกข้อความไปเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับข้อความและภาพที่กำหนด แล้วสังเกตลักษณะของคำขวัญนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเลือกคำในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนี้นะคะ เติมลงไปในช่องว่างด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ให้เรียนกดหยุดสต็อปไว้ก่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองก่อน จากนั้นนักเรียนค่อยกดเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วครูจะเฉลยให้ดูค่ะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ และนักเรียนก็ตอบไปพร้อมๆกันกับครูเลยนะคะ เริ่มจากภาพแรกค่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่ กำลังเล่นกีฬาอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ คำขึ้นต้นของคำขวัญคือ กีฬา ก็จะต้องต่อด้วยคำว่า เป็นยาวิเศษค่ะ เขียนลง ใครถูกตัวถูกเลยนะคะ ต่อไปภาพที่2ค่ะ เห็นภาพไหมเอ่ย มีรถเยอะมากมายเลย แล้วก็มีควันเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นนะคะ ขึ้นคำขวัญว่าอากาศเป็นพิษ จะต่อด้วยคำว่า ชีวิตจะสั้นค่ะ มาดูภาพที่3เลยค่ะ ภาพที่3นะคะ เป็นภาพของเด็กผู้ชายนะคะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นคนที่โตแล้วนะคะ แล้วก็มีการประกอบอาชีพเป็นตำรวจแล้ว คำขึ้นต้นก็คือเด็กวันนี้ต่อด้วย คือผู้ใหญ่ในวันหน้าค่ะ คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ครูเขียนทับนิดนึงเนาะ ทีนี้ค่ะ ภาพที่4นะคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังทิ้งขยะ อันนี้เป็นถังขยะนะคะลูก ทิ้งขยะนะคะ ใส่ลงไปในถังขยะใหญ่แบบนี้นะคะ คำขึ้นต้นคำขวัญคือทิ้งขยะให้ถูกที่ ต่อด้วย เป็นสีแก่บ้านเมืองค่ะ เติมลงไป ตอนนี้ผ่านไป4ข้อแล้ว ใครถูกครบทุกข้อ ใครถูกหมดทุกข้อบ้างเอ่ย ถ้าถูกครบทั้ง4ข้อแบบนี้นะคะ ข้อสุดท้ายต้องถูกแน่นอน เป็นภาพป่าไม้นะคะ ขึ้นต้นด้วยคำขวัญที่ว่าป่าไม้มีค่า จบด้วยจงรักษาอย่าทำลายค่ะ ทำครบทั้ง5ข้อแล้วนะคะ ใครถูกทั้งหมดบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในหน้าที่ 89 กันค่ะ หน้า 89 นะคะ นักเรียนอ่านโจทย์เลยค่ะ ให้นักเรียนเลือกข้อความไปเติมในช่องว่าง ให้เป็นคำขวัญและบอกวัตถุประสงค์ของคำขวัญเหล่านั้น โดยให้นักเรียนนะคะ เลือกคำด้านบนนี้นะคะ ลงไปเติมในช่องว่างตรงนี้ นะคะ เหมือนหน้าก่อนหน้านี้เลย เพียงแต่ว่ารอบนี้นะคะ นักเรียนจะต้องบอกวัตถุประสงค์ของคำขวัญนั้นๆด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนกดหยุดของวิดีโอนี้เลยค่ะ และนักเรียนลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ จากนั้นกดเพลย์อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาดูเฉลยจากครูค่ะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูเฉลยกันเลย ข้อที่1 เมาแล้วขับ ตอบว่า จะกลับบ้านเก่าค่ะ ตรวจเลยนะคะ เดี๋ยวเราเติมก่อนแล้วกันเนาะ ต่อไปออกกำลังกายวันละนิด ออกกำลังกายวันละนิด พิชิตโรคภัยค่ะ ต่อไปค่ะ ไทยทำ ไทยใช้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเติมว่า ไทยเจริญ ต่อไปค่ะ ปลูกต้นไม้คนละต้น ทุกแห่งหนอุดมสมบูรณ์ถูกต้องค่ะ ทุกแห่งหน อุดม โอ้บรรทัดครูไม่พอแล้ว ต่อไปค่ะ บ้านเมืองจะพินาศ เหลืออันสุดท้ายแล้วคือ ถ้าเยาวชนของชาติติดยาเสพติดค่ะ ทีนี้เรามาดูวัตถุประสงค์นะคะ ของคำขวัญกันนะคะ เมาแล้วขับ วัตถุประสงค์ของเขาคือต้องการจะอะไรคะ เรื่องเมาเรื่องขับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องการจะเตือนใจค่ะ เตือนใจให้ ไม่ ดื่มอะไรคะ ดื่มสุรา ก่อนขับรถ เดี๋ยวขอย้อนกลับนิดนึงนะลูกนะ เมื่อกี้เฉลยไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เตือนใจไม่ดื่มสุราก่อนขับรถ ต่อไปค่ะ ออกกำลังกายวันละนิด พิชิตโรคภัยนะคะ เป็นการส่งเสริมให้ออกกำลังกาย ต่อไปค่ะ ไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญนะคะ เป็นการส่งเสริมให้เป็นไงคะ ใช้สินค้าไทย ต่อไปค่ะ ปลูกต้นไม้คนละต้นทุกแห่งหนอุดมสมบูรณ์ เป็นการเชิญชวนให้เป็นไงคะ ปลูกต้นไม้ ขอเขียนห่างนิดนึงนะ ข้อสุดท้ายค่ะ บ้านเมืองจะพินาศถ้าเยาวชนของชาติติดยาเสพติด เป็นการรณรงค์เรื่องอะไรคะ ป้องกันยาเสพติดค่ะ รณรงค์ด้วยนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก 5 ข้อนี้มีใครถูกทุกข้อบ้างเอ่ย ตบมือให้คนที่ทำถูกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของข้อที่2นะคะ โจทย์เขาว่ายังไงคะ อ่านพร้อมกันค่ะ ให้นักเรียนเรียงคำที่กำหนดให้ในแต่ละข้อให้เป็นคำขวัญที่ถูกต้อง แล้วอ่านออกเสียงนะคะ เรามาเรียงกันเลยค่ะ ข้อที่1ลองทำสิคะ ลองเรียงสิคะ เรียงได้ว่า บ้านเมือง น่าอยู่ เชิดชูคุณธรรมถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะ ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างอันแรกก่อนนะคะ ก็คือเอาคำเนี่ยมาเรียงให้เป็นคำขวัญที่ถูกต้องก่อนนะคะ ลองเรียงหน้าเรียงหลังดูนะคะ แล้วก็ให้มันเนี่ยมีความคล้องจองกันนะคะ ให้เป็นคำขวัญนะคะ นักเรียนลองทำอีก4ข้อที่เหลือเลยค่ะ ลองกดหยุดก่อนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็กดเล่นนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยข้อที่2 3 4 และ 5 ค่ะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะครูมาเฉลยข้อที่2ต่อเลยแล้วกันนะคะ ข้อที่2 เฉลยว่า สร้างเสริม สังคมไทย ไร้ควันบุหรี่ค่ะ บุหรี่ ใครถูกต้องตัวถูกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3เรียงได้ว่า รู้ ขอโทษนะคะ รู้ประหยัดในวันนี้ เป็นเศรษฐีในวันหน้า ต่อไปนะคะ ข้อที่4ค่ะ เรียงได้ว่า เล่นดนตรี เล่นกีฬา ห่างไกล ยาเสพติด ข้อนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าหนูเอาเล่นกีฬามาก่อนเล่นดนตรีได้ไหม จากอันนี้นะคะที่เอาดนตรีก่อนเล่นกีฬาเพราะว่าตรงนี้ลงท้ายด้วยสระอา มันต้องการจะให้คล้องจองคำว่ายาตรงนี้นะคะ มันก็เลยเป็นเล่นดนตรีเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสลับกันเนี่ยถือว่าผิดนะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ เปิดแอร์ เปิดแอร์เท่าไหร่เอ่ย เปิดแอร์ 25 องศา ช่วยรักษา ชั้นบรรยากาศนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ใครทำแล้วถูกทุกข้อบ้างเอ่ย โอเค ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในหน้าต่อไปกันเลย หน้าที่ 90 ในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ อ่านโจทย์เลยค่ะ ให้นักเรียนเลือกแต่งคำขวัญ 1 หัวข้อ พร้อมกับวาดภาพประกอบนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีหัวข้อให้ทั้งหมด 2 หัวข้อ 1 คือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 2 คือการประหยัดพลังงานนะคะ ให้นักเรียนเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเท่านั้น เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนเลือกหัวข้อให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ถ้าเลือกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หนูก็วาดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่หนูแต่งคำขวัญเกี่ยวกับเรื่องนั้น ถ้าสมมติสิ่งแวดล้อมนะคะ สมมตินะ เป็นอนุรักษ์สัตว์ทะเล หนูอาจจะวาดเป็นเต่า ถูกไหม วาดเป็นเต่า วาดเป็นเต่าใช่ไหมคะ แล้วก็แต่งคำขวัญเกี่ยวกับเต่าทะเลอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ให้นักเรียนเลือกระหว่าง2อันนี้แล้วก็แต่งคำขวัญด้านล่างตรงนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วเอามาให้ครูตรวจในวันเปิดเรียนนะคะ เรามาดูข้อที่ หมวดด้านล่างกันเลยดีกว่า ในหน้า 90 ด้านล่างนะคะ เรียนรู้จากการทำนำสู่หลักเกณฑ์นะคะ เรามาเขียนความหมายของคำขวัญแล้วก็ลักษณะเด่นของคำขวัญพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ คำขวัญนะคะ ความหมายของคำขวัญคือ เขียนลงไปเลยนะคะ คือถ้อยคำที่มีสัมผัสคล้องจอง ที่มีสัมผัสคล้องจอง มีเนื้อความเพื่อเตือนใจ มีเนื้อความ เพื่อ เตือนใจค่ะ เชิญชวน เชิญชวน และขอร้องหรือขอร้องให้ปฏิบัติ หรือขอร้อง ให้ปฏิบัติ อันนี้คือความหมายของคำขวัญนะคะ ต่อไปลักษณะเด่นของคำขวัญก็คือ มีสัมผัสคล้องจอง มีสัมผัสคล้องจอง มีสัมผัสคล้องจองและให้ข้อคิดค่ะ ทีนี้อ่านพร้อมกันนะคะ ความหมายของคำขวัญก็คือ ถ้อยคำที่มีสัมผัสคล้องจอง มีเนื้อความเพื่อเตือนใจ เชิญชวน หรือขอร้องให้ปฏิบัตินะคะ ส่วนลักษณะเด่นนะคะ ก็คือมีสัมผัสคล้องจองและให้ข้อคิดนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายกันเลยค่ะ หน้าสุดท้ายนี้นะคะ เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนเนาะ 1 2 3 ให้นักเรียนเลือกคำเติมในช่องว่าง ให้ได้ความหมายและถูกต้องตามลักษณะคำขวัญ โดยนักเรียนนะคะ ใช้ดินสอระบายลงไปใน วงกลมนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ทำทั้งหมดนี้เลยค่ะ 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนกดหยุดก่อน แล้วก็ไปทำด้วยตัวเองก่อน จากนั้นค่อยกดเล่นอีกรอบนึงเพื่อดูเฉลยนะคะ เริ่มทำเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ยทีนี้มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 กินผลไม้ไทยจุดๆๆไร้สารตกค้างตอบ เดี๋ยวครูขอใช้สีน้ำเงินหน่อยแล้วกันเนาะเปลี่ยนสีบ้าง ปลอดภัยนั่นเองกินผลไม้ไทยปลอดภัยไร้สารตกค้างเพราะอะไรถึงใช้ปลอดภัยคะเพราะว่าลงท้ายด้วยสระไอ นะคะเราก็ต้อง คำที่2ก็ต้องเป็น ออกเสียงด้วยไอเหมือนกันตัวนี้จะเป็นใช้เป็น i ออะยอไอนะลูกนะสามารถใช้แทนกันได้นะคะแต่ทีนี้ สังเกตว่าข้อที่2กับข้อที่3ก็เป็นสระไอเหมือนกันทีนี้นะคะวิธีการเติมเนี่ยหนูจะต้องดูความสอดคล้องกับเนื้อความด้วยเห็นไหมคะเขาบอกกินผลไม้ไร้สารตกค้างเพราะฉะนั้นไร้สารตกค้างแบบนี้มันก็ต้องอยู่ที่ความปลอดภัยนั่นเองจึงตอบเป็นข้อ4นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่2ค่ะกินอยู่อย่างจุดๆได้เลี้ยงตนช่วยชาติเมื่อกี้ครูบอกว่า มันมีสัมผัสใช่ไหมลูก สระเอียเพราะฉะนั้นต้องเติมคำว่า พอเพียง พอเพียงค่ะเติมข้อที่2นะคะกินอยู่อย่างพอเพียงได้เลี้ยงตนช่วยชาตินะคะ เห็นไหมคะว่ากินอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยคือความพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเติมข้อไม่เสี่ยงไม่ได้เนาะมันไม่เข้ากันกับเนื้อความนะคะของคำขวัญต่อไปข้อที่3ขับรถยาจุดๆคาดเข็มขัดนิรภัยเห็นไหมคะ สระอาและแม่กดคำว่าประมาทนั่นเองคำว่ามาทเห็นไหมคะสระอาและแม่กดเหมือนกันนะคะเป็นขับรถอย่าประมาทคาดเข็มขัดนิรภัย ต่อไปข้อที่4ช่วยโลกร่วมใจจุดๆโลกร้อนเติมอะไรดี ช่วยโลกแล้วร่วมใจแล้วสระไอค่ะลูก สระไอคือดับไฟโลกร้อนหรือว่าแก้ไขโลกร้อน แก้ไขโลกร้อนถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่5แผ่นดินไหวจุดๆๆภัยจากโลกร้อน แผ่นดินไหวจุดๆๆภัยจากโลกร้อนเติมคำว่า มันมีแผ่นดินไหวแล้วไงมันต้องเป็นอะไรคะ เป็นสัญญาณนะลูกนะเป็นสัญญาณพอเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นสัญญาณแล้วว่าโลกเนี่ยกำลังจะร้อนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเติมคำว่าแผ่นดินไหวสัญญาณภัยนะคะจาก โลกร้อนต่อไปข้อที่6เยาวชนรุ่นใหม่จุดๆร่วมจุดๆร่วมจุดๆต้านภัยบุหรี่ เรามักจะได้ยินบ่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเติมคำว่าใจเป็นการร่วมใจนะคะร่วมใจต้านเพราะว่าเป็นสระไอเนาะก็ต้องร่วมใจเป็นสระไอเช่นเดียวกันเนาะต่อไปมาดูข้อที่7ค่ะ วัฒนธรรมคือสินทรัพย์ทางปัญญาช่วยกันจุดๆๆไม่ให้สูญอุ้ยสระอาง่ายมากเลยมีข้อเดียวคือ รักษาเห็นไหมมันสระอาเหมือนกัน วัฒนธรรมคือสินทรัพย์ทางปัญญาช่วยกันรักษาไม่ให้สูญ เนาะต่อไปมาดูข้อที่8ค่ะล้างมือบ่อยครั้ง สระ อะ แล้วก็แม่กงล้างมือบ่อยครั้งจุดๆเชื้อโรค ง่ายมากเลยหยุดยั้งค่ะเห็นไหม เหมือนกันเลยสระอะและงองูเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่9แล้วค่ะพลังความรักจุดๆช่วยพ้นภัยยาเสพติด พลังความรักค่ะเห็นไหมคะช่วยพ้นภัย สระไออีกแล้วมีข้อไหนลงท้ายด้วยสระไอคะ ข้อที่2ค่ะความเข้าใจ นะคะพลังความรักความเข้าใจช่วยพ้นภัยยาเสพติดเห็นไหมคะสระไอเหมือนกันเลย สุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนอนาคตจะจุดๆหากใฝ่ใจการศึกษาอนาคตจะก้าวไกลค่ะอนาคตต้องก้าวไกลนะลูกนะเราจะห่างไกลไม่ได้นะลูกสระไอเหมือนกันก็จริงแต่ใช้ไม่ได้นะลูกนะ อนาคตจะก้าวไกลหากใฝ่ใจการศึกษาค่ะ ทีนี้ขอเสียงคนได้10คะแนนหน่อยค่ะ ใครได้มากกว่า5คะแนนเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหาของเรื่องคำขวัญมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จบการ เฉลยนะคะแบบฝึกหัดแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ